สำหรับคลิปนี้เป็นรถโบราณนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้ยี่ห้อออสตินจ้ะ ดูสิ มีแต่คันที่สวยเลย อันนี้ฟอร์ดนะจ๊ะ เป็นชมรมรถโบราณอันนี้ เจ้าของคือคุณ บลัค ฮามิลตันจ้ะ สวยมากเลย นี่จ้ะ คันนี้สีแดง นี่ขับได้ทุกคันนะเพื่อนๆเนี่ย จ้ะ สวัสดีจ้า